วงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคมแห่งนี้นะครับ ที่มาของชื่อคือว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองสี่หกศูนย์ รัชกาลที่ หก ของเราได้ประกาศให้ประเทศไทยเข้าร่วมสงครามโลกกับฝ่ายพันธมิตร และเราก็ได้รับชัยชนะในที่สุดนะครับ ก็เลย จัดตั้งตรงนี้เพื่อเป็นที่ระลึกถึงนะครับ มีถนนไมตรีจิตนะครับ ถนนมิตรพันธ์ แล้วก็ถนนสันติภาพนะครับ เป็นที่มาของวงเวียน ยี่สิบสอง นะครับ เมื่อก่อนตรงนี้ ยังไม่ได้รับการพัฒนาก็จะมีเป็นน้ำพุ จะค่อนข้างแบบไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ผมก็ไม่ค่อยชอบมา แต่เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยมีการพัฒนาให้ตรงนี้เหมือนกับจะทำเป็นแบบสวนหย่อม ให้คนมาทำกิจกรรมตอนเย็นวิ่งอะไรพวกนี้ได้ ก็เลยดีขึ้น อย่างเมื่อก่อนเนี่ยจะมีแต่ว่าพวกคนจรจัดไม่มีที่นอนก็จะมานอนตรงนี้ไม่ไม่สวยงามนะครับ แล้วก็ทุกวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมของทุกปีเนี่ยจะมีจัดงานตรงนี้นะครับ จัดงานออกร้านอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็รถจะติดนิดนึง ก็จาก Siristore นะครับมาบริเวณนี้ซึ่งมันจะมี connect ไปทั้งหมดถนนสามเส้นใหญ่หรือเป็นหก หกช่องเนี่ย เดินมาน่าจะประมาณสี่นาทีนะครับ เดินไม่ต้องเร็วมากสี่นาทีก็ถึงคือมันไม่ได้ไกลมาก ก็กำลังได้ได้เหงื่อนิดนึง แล้วก็จะมาแถวนี้มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ซอยนู้นก็จะมีร้านขายยางเยอะเป็นถิ่นที่แบบขายยางราคาส่งนะครับ มาเปลี่ยนยางแถวนี้ รับรองว่าราคาไม่แพงนะครับ รัชกาลที่หกนะได้ประกาศให้ประเทศไทยเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งร่วมกับฝ่ายพันธมิตรนะครับ แล้วเราก็ได้รับชัยชนะใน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 ที่สุด เดี๋ยวเอาใหม่ได้ว่าติดอ่าง เอาใหม่เอาใหม่เอาตรงนี้เนาะ ก็ที่มาของชื่อนะครับ วงเวียนยี่สิบสองกรกฎาคมมาจากที่ว่าเมื่อวัน